นาฬิการุ่นนี้ก็จะเมมเบอร์ได้มี World Time มี
Wow.
countdown timer นะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการตั้งเวลานาฬิกา Casio EDIFICE 2 ระบบรุ่น EFV C110D นะครับ นาฬิการุ่นนี้จะดูเวลาได้ทั้งแบบดิจิตอลแล้วก็แบบเข็มเลยนะครับ ดูได้ 2 แบบเลย ตัวด้านล่างนี้จะบอกเวลานะครับ แล้วก็ด้านขวาในวงกลมนี้จะบอกเป็นวินาทีนะครับ ถ้าเรากดตรงนี้หนึ่งครั้งด้านซ้ายบนนะครับเขาก็จะบอกเป็นเดือนแล้วก็วันที่แล้วก็จะมีวันอยู่ในวงกลมนะครับ ในวงกลมด้านขวานะครับ ตรงกลาง วันเดือนวันที่นะครับ กดตรงนี้อีกทีนึงก็จะมาโชว์ที่เวลานะครับ เราสามารถเลือกได้ครับเรากดหนึ่งครั้งเพื่อให้เขาโชว์ที่วันที่แล้วก็จะดูเวลาแบบเข็มแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้อยู่ในหน้าจอแบบนี้นะครับ อันดับแรกก่อนที่เราจะตั้งเวลา สมมติเราอยู่ในหน้าจออื่นนะครับ เช่นโหมดอื่นเนาะ เราก็กดปุ่มด้านซ้ายล่างนะครับค้างไว้ เพื่อให้เขาเข้ามาที่พอดังติ๊กเขาก็จะเข้ามาที่โหมดดูเวลาปัจจุบันแบบนี้นะครับ วิธีการตั้งเวลาก็คือกดด้านซ้ายบนนะครับ ค้างไว้ครับผม พอได้ยินเสียงแล้วเขาก็จะกระพริบนะครับ กระพริบที่ตัวดิจิตอลด้านขวานะครับ ในวงกลมนะครับ แล้วก็ใช้ขวาล่างนะครับ เพื่อปรับครับผม แบบนี้ก็จะเป็น0นะครับ แล้วก็กดปุ่มซ้ายล่างนะครับหนึ่งครั้ง อันนี้ก็คือ DST นะครับ Day Saving Time อันนี้เราเปิด off ไว้ แล้วก็กดปุ่มซ้ายล่างครับหนึ่งครั้ง ก็จะมาปรับที่ชั่วโมงครับผมตัวนี้ ตอนนี้5โมง แล้วก็กดตรงนี้นะครับ เพิ่มขึ้นเพิ่มลงนะครับ ปรับขึ้นปรับลงได้ครับ 16 17 นะครับ อันนี้เพิ่มขึ้นเพิ่มลงเหมือนเสียงทีวีนะครับ เสร็จแล้วกดโหมดอีกหนึ่งครั้ง อันนี้จะเป็นตัวนาทีครับผม เราก็ปรับได้ ปรับนาทีได้ครับแบบนี้ แล้วก็กดตัวซ้ายล่างอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือเดือนครับเอานี่พศครับ กระพริบตรงนี้ก่อน กระพริบในวงกลมด้านขวานะครับ พศ 2023 กดตรงนี้หนึ่งครั้ง อันนี้คือเดือนครับ กระพริบตรงไหนเราตั้งตรงนั้นนะครับ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่ง ปรับวันที่ตรงนี้ครับผม กระพริบที่วันที่แหละ แล้วก็กดตัวซ้ายล่างอีกหนึ่งครั้งครับ อันนี้เขาก็จะมาเริ่มใหม่ที่วินาทีครับ อันนี้ก็คือเราเซตทุกอย่างครบหมดแล้วก็จะมาเริ่มใหม่แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็กดปุ่มซ้ายบนนะครับ ไม่ต้องค้างเหมือนตอนแรกนะครับ กดแค่ครั้งเดียวครับ ตัวเลขของเขาก็จะหยุดกระพริบแบบนี้ครับ แล้วกดหนึ่งครั้ง อันนี้ก็จะดูเดือนวันที่ครับ กดตรงนี้หนึ่งครั้ง เสร็จแล้วตอนนี้เราได้5โมง31นะครับ แต่เข็มเราไม่ตรงนะครับ เราไปปรับเข็มที่โหมด HS นะครับ ก็คือ High Set นะครับ กดปุ่มด้านซ้ายล่างนะครับ คือปุ่มโหมดนะครับ เข้าโหมด High Set นะครับ นาฬิการุ่นนี้ก็จะเมมเบอร์ได้ มี World Time มี countdown timer นะครับ จับเวลาแบบถอยหลังแล้วก็ stop watch นะครับ มีหมดนะครับ ตัวโหมดเราสังเกตที่ตรงนี้นะครับ เข็มเขาจะบังอยู่นะครับ แล้วก็ให้มันเป็นตัว HS นะครับ ตัว H แล้วก็ขีด S นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมอีกทีหนึ่ง HS นะครับ High Set นั่นเอง สังเกตที่วงกลมด้านขวาเนี่ยนะครับ ตัว H แล้วก็ขีด S พอเราได้โหมดนี้เสร็จแล้วเราก็กดปุ่มซ้ายบนนะครับ ค้างไว้นะครับ ตัวดิจิตอลตรงนี้จะกระพริบทั้งหมดเลยนะครับ มันจะไม่กระพริบเป็นดิจิตอลเป็นวินาทีเหมือนตอนแรกนะครับ จะกระพริบทั้งหมดเลยแบบนี้คือเราตั้งเข็มนะครับ กดปุ่มด้านนี้นะครับ ค้างไว้นะครับ เพื่อตั้งเข็ม พอเราปล่อยมันจะหยุดนะครับ เราก็กดค้างไว้เพื่อให้ได้ 17นาฬิกานะครับ แล้วก็กดปุ่มด้านบนนะครับ กดปุ่มด้านนี้ค้างไว้ก่อน แล้วก็กดด้านบนตาม แล้วค่อยปล่อย เข็มเขาก็จะหมุน run อัตโนมัตินะครับ แต่เราต้องหยุดเองนะครับผม เดี๋ยวเรารอให้มันถึง5โมง30แล้วเราค่อยหยุดก็ได้นะครับ กดปุ่มด้านขวานี้เพื่อหยุดนะครับผม ใกล้ถึงแล้วนะครับ เราก็กดหยุดตรงนี้ครับ แล้วเราก็ค่อยๆกดเข้าไปให้ได้เวลาตามที่เราต้องการนะครับ ก็คือ 32 นั่นเอง พอเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ตัวดิจิตอลกับเข็มตรงกันแล้ว เราก็กดปุ่มด้านซ้ายบนนะครับหนึ่งครั้ง ไม่ต้องค้างเหมือนตอนแรกครับ เข็มตัวดิจิตอลเขาก็จะหยุดนะครับ หยุดกระพริบ แล้วก็เข็มก็ตรงกันแล้ว เราก็กดปุ่มด้านซ้ายล่างหนึ่งครั้งค้างไว้นะครับพอดังติ๊ดเขาก็จะเข้าโหมดเวลาปัจจุบันนะครับ ซึ่งเราสามารถดูวันที่ได้กดปุ่มนี้ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ แล้วก็เห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับ